ข่เจียวมะเขือเทศค่ะ ตอนนี้มะเขือเทศแพงแพง ซื้อมาเป็นโลละ100เนี่ย นะเขาขายกันโลละ100เนี่ย เราซื้อมาประมาณ6-7ลูก นะ6-7ลูกก็20กว่าบาทละ ก็โอเค มาทำไข่เจียวกันค่ะ นะ วันนี้ยายก็ใส่ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่3ฟองนี่ไข่เป็ด1ไข่ไก่2ค่ะ นะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะแล้วก็เหยาะซอสฝาเขียวลงไป อีกนิดหน่อย ปกติเราจะใส่พริกไทยด้วยค่ะพริกไทยป่นแต่วันนี้ให้ลูกสาวก็เราจะไม่มีพริกไทยค่ะ เนี่ย ให้มะเขือเทศมันสุกหน่อย ก็คล้ายๆผัดนะแต่มีไข่เยอะกว่า เคยทำให้คนที่บ้านนะให้พ่อ